เรามาชมไฮไลท์การแข่งขันในเกมระหว่าง ทีมชาติเกาหลีใต้นะครับพบกับทีมชาติไทยครับ ฟุตบอลคัดเลือกไปโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ฝรั่งเศส รอบที่สองนะครับนัดแรก จังหวะยิงของไทยครับและยิงไกล ไปทางอาริสาแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับเกาหลีใต้ก็บุกต่อเนื่องดูช็อตนี้หมุนมาแล้วยิงเข้าไปเลยครับจากแพเคซี่ยูจินครับ นาทีสามสิบสามครับ นับหนึ่งไปก่อนแล้วนะครับเกาหลีใต้ จียอนฮาวาเปิดมาแล้วได้ปั่นโค้งแล้วเข้าไปเลยครับโอ้โหจังหวะปัดปัดไม่ออกนะครับ ตรงนี้ของทางทิฟฟานี่ครับ เป็นชุนการัมครับบวกลูกสองให้เกาหลีใต้นำเป็นสองต่อศูนย์นาทีสามสิบห้าแล้วมาต่อดูช็อตนี้ครับจับแล้วสับเข้าไปครับ สามศูนย์ครับ เกาหลีใต้นาทีสามสิบเก้าครับ บอลมาต่อครับจังหวะโยงหนีได้ทางชาอิมเปิดเราได้แท็บตรงนี้แต่ว่ากดไม่ลงครับ จังหวะยิงของทางแพเคซี่ยูจิน ยังสี่ศูนย์ไม่ได้นะครับมาครึ่งหลังดูเกาหลีใต้ได้ลุยกันต่อ คังชาอิมดึงจังหวะครับเราหาตรงนี้ปล่อยแล้วยิงเข้าไปเลยครับ จังหวะข้ามหลอก เข้าใจกันมากนะครับ แล้วก็เป็นชุนการัมครับยิงไปสี่ศูนย์ มาต่อแล้วเปิดแล้วก็โอ้โห เนี่ยตรงนี้ แท็บเข้าไปเลยครับเอาหน้าขายิงเข้าไปห้าต่อศูนย์นะครับทางชาอิมนาทีห้าสิบสี่แล้วดูช็อตนี้ไปพลาดนะครับ โอ้โหทิฟฟานี่ แพกิซี่ก็ปั๊มแล้วก็แย่งบอลไปแล้วก็ยิงเข้าไปเลยครับนาทีห้าสิบหกครับ เกาหลีใต้นำเป็นหกต่อศูนย์ แล้วนี่นะครับหนีเป็นเจ็ดศูนย์นะครับ จากแพเคซี่คนเดิมครับบอลเข้าช่องแล้วเอียงยิงเข้าไปเลย ไม่ต้องแรงทิศทางดีมากครับ มาต่อของเกาหลีใต้ได้ยิงครับ เป็นแปดศูนย์นะครับ จากอีกุนมิงตัวสำรองครับ ยิงบอลตกพื้นแล้วทิศทางดีมากๆครับรับยากเลยช็อตนี้ จังหวะ ปัดไม่ออกอีกแล้วครับโอ้เป็นเก้าศูนย์ของเกาหลีใต้ครับ ใจหนึ่งตัวสำรองครับมุนมีรา เก้าต่อศูนย์ครับแล้วดูมาต่อครับขึ้นเกมทางซ้ายโชฮโยจู สุดเส้นเปิดเข้ามาแล้วได้หม่งลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้เป็นสิบต่อศูนย์ครับ นาทีเจ็ดสิบห้าครับจากชุนการัม แล้วไทยดูครับไล่มาเป็นหนึ่งต่อสิบครับโอ้จากตัวสำรอง ดุลยพัฒน์มุนดงนะครับนาทีเก้าสิบบวกสามแล้วก็จบเกมครับ เป็นทีมชาติเกาหลีใต้ครับเอาชนะทีมชาติไทยด้วยสกอร์สิบประตูต่อหนึ่งครับ
สำหรับการไลฟ์สดเกมคู่นี้ครับผมวิสุทธิ์ เวมลุงพร้อมด้วยคุณทันทัศน์วินิตมานนท์และทีมงานไลฟ์สดทุกท่านต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ